ไปลูกไปลูก มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โอ้ย สวัสดีจ้าป้าพร
ปูกินเอง เด็ดสดๆ
ฮัลโหล Papaya Salat. Später, ja. ส้มตำจ้า ส้มตำไหมคะ ส้มตำค่ะ ปูดองสดๆ ไปพี่พงไปกินข้าว ข้าวลาบหมูกับข้าวเหนียวห่อนๆ มาสวดกินข้าวซะก่อน มาลอน กินส้มตำไหมลูก ไม่กินเหรอ คะ จ๋า คุณน่ะ มีคนมาขอถ่ายรูปจ้ะ สวัสดีค่ะ อย่า คุณ เอาเงินมาให้แม่เลย พอแล้ว คุณน่ะ โบ้ย สิใส่ คุณ เดี๋ยวมันหาย เอามาให้แม่เก็บก่อน
Ich will erstmal mein Geld reinmachen. Nein, lass mich jetzt in Ruhe.
คุณน่ะ
เดี๋ยว
ใส่น้ำตาล มาแล้ว มาแล้วทิศนาใส มาแต่เสียงหุ่น
ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่าย
ไก่เออ
เดี๋ยวโทรไปถาม
อันนี้ก็ต้องมัดเปลือก
เอาขาหน่อยเนาะ เดี๋ยววางใส่ไว้ให้ค่ะ
คุณแล้ว
ทอดลงไปค่ะ แล้วก็
คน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  ผัดไทย ผัดไทย dancing ค่ะ
ไม่ใช่กุ้งเต้นนะคะ
เอาอะไรดีคะ papaya สลัด
เดี๋ยวพี่เข้าไป
มีคนมาอุดหนุนส้มตำจ้า คนรอ
หอมมากแซ่บหลายแซ่บอีหลี อันนี้ร้านอะไรนะครับ
ร้านป้าพร ร้านป้าพร
ร้านป้าพรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หอมมาก
ถ่ายแล้ว
ได้ส้มต
ฟุยฟุยฟุยแล้วเก่ง เก่งก็มาล่อน
Mama, wo ist Wasser?
ฮะ ป้าเสือไปเอากับป้าหนุ่ยเลย
Ist das da? Mama. Mama.
กลับแล้วเขากลับแล้วลูก
Ist haben Sie noch
คืองามใช่ไหม
เอาเครื่องโล่สองถุง
กินไหมที่บ้าน
เอาเพ่ทำไม
ฮะตำส้มตำกินไหมที่บ้าน
พี่ได้หนูบอก หนูเมาแล้วหนูจะกลับแล้ว มันหยุด
หมูย่างอยู่ใส่ข่อยมีแต่ปลาหมึกย่างกับปลาย่างท่านข่อยมีแต่ก็เอาอันที่ข่อยมีเจ้าเนี่ย มีแต่หมูย่างกับปลาย่างค่ะ
ก็บ่ให้เพิ่น
โอ้ยหลงข้าจะปล่อยน้ำลายแตก
วันนี้
นั่งละ
วันนี้บ่ให้เด้อบอกพี่ง่ายไปเหรอ
ให้อีกนะ เจ้าเสียแบบตั้งใจหรือตั้งน้ำหนัก พี่ไปให้เลือก เจ้าเสียแบบตั้งใจหรือตั้งน้ำหนัก คอยให้เลือกสิตั้งใจหรือตั้งน้ำหนัก
สั่ง สั่งใจ ใจสั่งมา ใจสั่งมา
โอเค ขอบคุณค่ะ
ไผผัด
จะปากจะบอกเขาว่าอะไรคุณดาเฮา
ปูดเป็นแต่แซ่บเนาะรสชาติแซ่บแมันบ่พี่พร
ซิม ซิมซิม ซิมตีเรา
Ka-ching!
มาคุณ
บอกป้าจะให้คนตีหายูโรไป
กูว่า
Bye.
ไปกลับบ้านเร็วๆ come go home ถือศาสตร์ดีๆจังมีคนสิเหยียบศาสตร์ปากแตกอยู่เนี่ย ใส่เหลือเกิน ใส่ละแกง เดี๋ยว เมื่อก่อนนะ ไปแล้วเหรอเธอ กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วเหรอ กลับแล้ว ไปแล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้ว โอ้ยทางนี้เพิ่นบ่เมื่อไงบ่ บ่เมื่อไงบ่ <laughs> ปิดแล้วเด้ทางในปิดแล้ว โอ้ย มันไปแล่นต่ำรถ